ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ El Pachino นะครับ วันนี้ ไม่ได้มาเปิดแพ็คเปิดอะไร เพราะว่าพอดียุ่งๆไปหลายวันนะครับ ไม่มีเวลาทำคลิป วันนี้ว่างก็เลยจะรีวิวทีมให้ดูนะครับ ทีมของผมเป็นทีม Liverpool ปีท็อปนะครับ เป็น full team Liverpool บวกแปด นะ ก็ หาเท่าที่หาได้นะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็น มีผู้ผู้รักษาประตูเป็น โคเซเรนานะครับบวกแปด พลังอาจจะดูเวอร์ๆไปหน่อยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เพราะมันมี สตาฟบวกด้วย นะ เรน่า ผมรู้สึกว่าปีนี้เรน่ามันมันมันดีที่สุดสำหรับผมนะ อ่ามันมันคล่องที่สุด แบบกระโดดรับกระโดดเซฟไงคือมันเทพมากอ่ะอ่าคือ อย่างน้อยๆลิเวอร์พูลผมยังดีใจที่มันยังมีโกดีๆอยู่นะ อ่า สำหรับตัวสำรองผมก็ไม่ได้ซื้อไอ้มิโยเล่มาเท่าไหร่มิโยเล่มัน เคยใช้อยู่บวกแปดแต่หัวร้อน มันก็เลยหายไป <laughs> นะ ก็ พลังตามนี้ นิสัยมี จี เค Puncher ไม่ดีนะ ชกบอลเนี่ยอืมคือมันจะชอบแบบจังหวะที่มันรับบอลได้มันไม่รับแต่มันชกบอลแทน แต่ผมชอบอันนี้ จี เค Throwing จี เค Long Throw เออไม่ใช่ Throwing เออ Long Throw คือทุ่มไก่ เปิดเอ่อเพี้ยงไก่อะ คือมันได้เปรียบตรงเนี้ย อันนี้ดีอ่า ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ต่อมาเป็นแบ็คขวานะครับ อาเบลัว แบ็คขวาที่ดีที่สุดแล้วตอนเนี้ยของลิเวอร์พูลนะที่ผมรู้สึก ตอนแรกจะ ตอนแรกผมใช้คลายอยู่อ่าคลายบวกเจ็ดอ่าตอนนั้นพอจะขึ้นบวกแปดก็หายไปเหมือนเดิม <laughs> นะด้วยความหัวร้อนเหมือนเดิม ก็ เนี่ยครับพลังก็อย่างที่เห็น ความอึดผมได้โค้ดสตาฟความอึดสิบไงมันก็เลยแบบ นะวิ่งได้เต็มที่เลยไม่ต้องกลัวหมดแรง นะ สปีดต้นก็โอเคเร็วดี ความเร็วสไลด์เปิดบอลก็อย่างที่เห็นนะครับ ถือว่าครบเครื่องคนหนึ่งนะเป็นแบ็คขวาที่โอเคเลย นิสัยก็ ไม่มี ไอตัวพลังแฝงก็สไตล์การเล่นก็เป็น Defense Master นะ Tackle Master บอลเคลียร์อะไรเงี้ย คือเป็นพื้นฐานของแบ็คที่ต้องมี มันก็ธรรมดา ต่อมาก็ เซอร์คาเทล คือกองหลังลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ง่อยมากๆเลยอะ คือ มันน่าจะมีแบบปีที่ถัดไปจากเนี้ยสักนิดนึงน่ะ มันน่าจะดีกว่านี้ อ่า เพราะว่ากองหลังลิเวอร์พูลนี่ คือแบบไก่มากๆเลยนะ เวลาจะสู้กับกองหลังอะ คือนี่ขนาดบวกแปดก็เลยแบบแทบจะสู้กองหน้าแบบแข็งๆไม่ได้เลย แต่พลังมันอาจจะดูเยอะนะ เนี่ย มาร์ติน สเคอร์เทล ตอนนี้ก็เป็น limited ไปแล้วนะ บวกแปด นะ ประกบตัวก็ใช้ได้อยู่ มงบอล แต่มงบอลมันจะแบบเวลาเจอพวกตำนานน่ะ สู้ไม่เคยได้เลยนะ ไม่ต้องตำนานหรอก เมสซี่อ่ะ เมสซี่ พวกโบเบส พวกอะไรเงี้ย คือโดนเมสซี่แย่งมงอ่ะ โอ้โห ไอ้เรื่องลูกมงเนี่ยผมยอมแพ้จริงๆเลย นะ speed ก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะ สำหรับกองหลัง เป็น น่าจะเป็นพวก tackle มากกว่านะ การเข้าสกัดอย่างเงี้ย หนึ่งร้อยสิบห้า ดุดัน หนึ่งร้อยสิบเก้า นะ นิสัยก็ มีเข้าปะทะได้ดีนะครับ แล้วก็ power header มงบอลเวลาเปิด ลูก corner อย่างเงี้ย จะขึ้นไปมงได้บ่อยนะครับ อัตราการรับก็แรงอยู่นะ รับสาม บุกสอง ข้างบนก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นพื้นฐานธรรมดาทั่วไปนะครับ ต่อมาแอคเกอร์ ตัวนี้ผมชอบมากเลย เป็นกองหลังที่ผมชอบที่สุดเลย เพราะว่ามันพลังมันแบบ โอเวอร์อะ ถามว่าเก่งไหมตัวจริงเก่งนะ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดเนี้ย <laughs> เนี่ย เข้าปะทะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คือกระเด็นหมดอะ พวก ดอกบงดอกบาอย่างเงี้ย กระเด็นเละเทะหมดอะ ถ้าแบบหัวตั้งเลยนะ ฟิตฟิตเนี่ย ค่าพลังก็ตามนี้นะครับ อย่างที่เห็น นะ ถือว่าโหด ตอนนี้โหดมากกองหลังนะ มีแค่ตัวเดียวที่ผมไว้ใจได้นะ สำหรับสเกอร์เทลผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะ นิสัยก็มีแค่ทุ่มไกลอย่างเดียว long throw นะครับ มี แต่ไม่มี defense อ่า defense master ไม่มี มียิงไกล มี tackle master นะครับ สองอย่าง อ่า หมดไปสำหรับแอคเกอร์ ต่อมาแบ็กซ้าย แบ็กซ้ายผมมีสองตัว ผมมี มินเนอร์ เจมินสเนอร์ ตัวนี้ก็ถือว่า โอเคเลยนะ ปี สิบหก เนี่ย เพราะว่า ตอนแรกจะไปเอา อี ซี อ่า อี ซี หรือปี ซี พี นี่แหละ แต่ก็อย่างว่าหัวร้อนเหมือนเดิมก็ตีบวกแตกไป ตัวนี้ก็จับมา ได้ เป็น มินเนอร์ แบ็กซ้าย ถือว่าดีกว่าโมเนโลเยอะนะครับ ในส่วนของการประกบตัว ในส่วนของเปิด เปิด เปิด เปิดบอล ทุย เปิดบอล นะครับ ส่งสั้นอะไรเงี้ย ถือว่า ดีคนหนึ่งนะครับ แบ็กซ้าย ผมโอเคนะสำหรับมิลเนอร์ อ่า บวกแปด ถือว่าใช้ได้นะครับ ต่อมากลางรับ กองกลางเนี่ย ลิเวอร์พูลมันจะได้เปรียบ นะ ตรงที่โบนัสทีมเนี่ย กองกลางมันจะเพิ่มความ การควบคุมบอล ห้า แล้วก็ การคล่องความความคล่องตัวอีก ห้า ก็ถือว่า ขี้โกงเลยนะ <laughs> จากที่คล่องๆอยู่แล้วเนี่ย คือแบบกลายเป็นแบบ พุ่งขึ้นมาอีก ห้า นะ มันก็เลยแบบดู status มันจะ เวอร์ๆหน่อยนะ ของแฮนเดอร์สันตัวรับนะครับ ผมใช้แฮนเดอร์สัน เพราะว่า ถ้าถามว่า เฮ้ย ทำ full team ลิเวอร์พูลแล้วเจอราร์ดไปไหน ไม่ต้องสงสัยนะครับ จะหาการหัวร้อนเหมือนเดิมนะครับ บวกแปด ดันทะลึ่งไปบวกเก้า ก็ตามระเบียบครับ เจอราร์ดก็ปิวไป ตอนนี้ก็ใช้เป็น จอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับ ความอึดนี่ก็สุดยอดมาก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะ โคตรเวอร์ นะ คืออึดโคตรๆคุมบอลเนี่ยเห็นไหม มันจะขึ้นมาพุ่งมาอีกเยอะเลย เกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ นะ คุมบอล นะ การควบคุมบอล ดูที่ความคล่องตัวนะครับ นี่เห็นไหม ขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบห้า เลยจากแบบ ไม่ค่อยไหล ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือมัน ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ อ่า แฮนเดอร์สันก็อย่างที่เห็นนะครับ ส่วนมากก็ใช้ตัดเกมได้ดีนะครับ ผมโอเคอยู่ใช้แฮนเดอร์สันยืนกลางรับนะครับ ต่อมาเป็นกลางรุกทางขวา ผมใช้เป็นซาบิอลองโซนะครับ ตอนแรกก็ใช้ปี ศูนย์แปด แดง อ่า แล้วก็ ศูนย์หก ศูนย์หก ยู นะครับ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็เหลือแค่ตัวเดียว จากตัวเหลือก็ ไปเหมือนกันนะ ศูนย์หก ยู ถือว่าอาจจะไม่ใช่ตัวท็อปของปีของซาบิอลองโซที่อยู่ลิเวอร์พูลนะครับ แต่ก็ถือว่า โอเคอยู่ใช้ได้นะครับ ในระดับหนึ่ง อ่า อาจจะด้อยกว่าปี ศูนย์หก ยู หน่อย อาจจะด้อยกว่า ศูนย์แปด แดงหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถือว่าผมโอเคนะ ตัวนี้มัน เนี่ย มันได้ status โบนัสทีมมาด้วยไง มันก็เลยแบบ ใช้ได้เลยอะไรเงี้ย มีส่งไกล ยิงไกลอะไรเงี้ย ถือว่า แหลมเลยล่ะ นะ อ่านเกม ตัดบอลได้ดีนะครับ อลองโซ ผมชอบนะ มันยืนเอาไปยืนกลางรับก็ได้นะ อ่า ต่อมาเป็น พระเอกของเราเลยดีกว่า ฟิลิเป้ คูตินโญ่ นะ คือเป็นอะไรที่เหมือนโกงมากๆเลยอะ ของ ปี อี ซี นะ เนี่ยครับ ความคล่องตัว เลี้ยงบอล ควบคุมบอล ส่งสั้นอะไรเงี้ย คือบวกด้วย status ต่างๆแล้วอะ บวก staff ด้วยอะไรแล้ว คือกลายเป็นกองกลางที่แบบคล่องเร็ว ยิงไกลได้ดีนะครับ อาจจะเสียไปนิดนึงที่แบบแค่สี่ดาวอย่างเงี้ย แต่ผมก็ไม่ได้ใช้ท่าอะไรเท่าไหร่นะ มันก็เลยแบบ ไม่ค่อย worry ตรงเนี้ย อืม ส่วน skill ไอ้สไตล์ต่างๆก็เนี่ยครับ เก้าชิ้น อย่างที่เห็นนะครับ มี finish shot ด้วย อ่า flair ชอบแบบท่าใช้ท่าได้ดีอะไรเงี้ย ยิงไกลนะ ยิงไกลเทพมาก คูตินโญ่เนี่ย อ่า ประมาณ ถ้าตีรวมๆก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีโอกาสเข้าอะไรเงี้ย ของคูตินโญ่ ยิงไกลนะครับ ถือว่าตัวเนี้ยผมชอบที่สุดเลยนะ ต่อมาก็เป็นหลุยส์ ซัวเรสนะ อันนี้คือผมจะแนะนำที่ผมใช้หลักๆนะ คือตามชุดข้างบนเนี่ย ส่วนตัวข้างล่างก็เป็นตัวสำรอง ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ส่วนซัวเรสก็เป็นปี สิบสี่ ดับเบิลยู ซี เป็นปีที่ดีที่สุดแล้วที่อยู่กับลิเวอร์พูลนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปบาร์ซ่านะครับ ฟุตบอลโลกปีสุดท้ายของเขาด้วยในนามของลิเวอร์พูล ก็ไปกัดคีเรนี่นะ ก็เลยต้องย้าย อ่า โซเลสถือว่าผมชอบโซเลสในในส่วนของลูกที่แบบมันชอบมั่ว มันจะแบบดิ้นไม่ได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย อ่า มันจะแบบ มันจะไม่ไม่จนง่ายๆเวลาเลี้ยงบอลนะ คือบอลจะติดเท้าตลอดอะไรเงี้ยนะ ต่อมาก็ <laughs> พระเอกคนหนึ่งเหมือนกันนะ ที่ผมตามหา ตอนแรกผมตามบวกแปด ไม่เจอเลย ผมไม่เคยเห็นใครบวกแปด ตอเรสศูนย์แปดแดงเลย ยังไม่เคยเห็นในเซิร์ฟนะ แต่ในการแข่งผมไม่รู้ ผมไม่เคยดูนะ ก็ถือว่าสุดยอดคนหนึ่งนะ กองหน้าที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลเลย เฟอร์นันโด ตอเรส พลังอาจจะดูถัวเฉลี่ยกันไปนะ ในในส่วนของอาจจะไม่มีอะไรเด่นเท่าไหร่ มี speed ต้น ความเร็วอะไรเงี้ย คือเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะ จบสกอร์ อ่า แต่ปีนี้เสียอย่างหนึ่งคือไม่มี finish shot อ่า มันไม่เหมือน World Best แต่เวลายิงเนี่ย คิดว่าน่าจะชัวร์ที่สุดแล้วล่ะ ในกองหน้านะ แต่ก็ <laughs> อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมก็รอทำภารกิจบวกแปดโซเล <laughs> ตอเลสอยู่นะ มีคนด่ามาเยอะบอก มึงเอาตัว limited ไปตีบวกเล่นหมด ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตังค์เยอะ <laughs> ตังค์เยอะไม่ได้ ตังค์เยอะหายหมด อ่ะ มาถึงคนสุดท้ายนะครับ Daniel Sturridge สิบสี่ ดับเบิลยู ซี ตัวนี้ถือว่าโหดนะ ถ้าเป็นยิ่งหัวตั้งเลยแล้วโห ไม่ต้องมีใครสู้เลยละกองหลังเนี่ย คือชนกระจายเลยอะ เนี่ย speed ต้น มี มี อ่า สเตอร์ริดจ์มีความเร็ว แล้วเวลาแบบยิง ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะ เวลายิงแบบปั่นอะ เวลายิงแบบอะไรเงี้ย โอกาสเข้าเยอะมากนะ ยิ่งเขาเท้าซ้ายเนี่ย โอ้โห แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อืม แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันเจ็บง่ายนะ โดน เอ่อ อาจจะแบบหัวไม่ค่อยจะฟิตกับเขาเท่าไหร่อะไรเงี้ย อ่า ยิงเท้าขวานี่แบบ โอ้โห ไก่มากเลยแบบ ไม่ใช่ว่าไก่ โคตรกาก ยิงแบบเท้าขวานี่แทบจะไม่เข้าเลยนะ เออ ถ้ายิงแบบในระยะที่แบบนอกกรอบอย่างเงี้ย อืม แต่ถ้าเป็นเท้าซ้ายนอกกรอบนี่ยังหวังผลได้นะ อ่า <laughs> เนี่ยครับ ชอบเล่นคนเดียว มี finish shot มีลูกพลิกแพลงอะไรเงี้ย <coughs> ผมถือว่าเป็นกองหน้าที่คุ้มคนหนึ่งนะ อ่า ราคาตอนนี้อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ ประมาณ พันแปดร้อย ถ้ามีคนขายนะ แต่ก็มีหลุดบวกแปดในตลาดมาบ่อยนะ สเตอร์ริดเนี่ย อ่า ต่อไปมาถึงชุดสำรองนะครับ อย่างที่เห็น ก็มีบางตัวก็ <laughs> เป็นบวกศูนย์บวกศูนย์ไปเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ อย่างที่ทำคลิปไปนะครับ อ่า สำรองผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คาร์นนะครับ ปียุโรป Legend นะครับ ถือว่าไม่ต้องพูดถึงนะ โอลิเวอร์คาร์นมันสรรพคุณมันเขาทำกันหลายคลิปละอ่า ต่อไปก็กองหลังเป็นสำรองเป็นมาติปนะครับ เจอมาติป ถือว่าสำรองได้ค่อนข้างโอเคนะ คนเนี้ยผมชอบ คือถ้าหัวตั้งด้วยเนี่ยก็แบบพึ่งพาได้นะ เจอกองหลังแข็งๆอะไรเงี้ย เพราะเขามีความเร็วอยู่น้อยนึง อ่า อาจจะมีความเร็วอยู่น้อยนึง ก็ ก็พอจะช่วยวิ่งตามกองหลังได้ อาจจะเอาไปเล่นแบบแบ็คขวาก็ได้อะไรเงี้ยครับ นะ ต่อไปเป็นโมเนโลสำรองแบ็คซ้ายนะครับ ไอตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเลย มีความเร็วอย่างเดียวนะครับ เกมบุกก็ถือว่าดีไหม เปิดบอลก็ไม่ได้ดีมากนะ อ่า เพราะผมเอาลงทีไร ผมจะเล่นในเกมที่แบบว่าผมไปบี้เขามากกว่า ถ้าจะเอามาเล่นรับเนี่ยผมใช้มิลเนอร์ มิลเนอร์จะดีกว่านะ เนี่ยครับ บุกสาม <laughs> รับโคตรห่วยเลยนะ ไอ้ diving tackle เนี่ยคือมันจะมีมันมี speed ใช่ไหม ไอ้โมเนโลมันมี speed แล้วมีตัวนี้เข้ามาช่วย มันก็โอเคอยู่ พอจะวิ่งเบียดแย่งบอลได้นะครับ ต่อไปก็ลาลาน่า อ่า ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ดีเลยแหละ ผมชอบเขานะ มันปีเป็นปีเป็นปีที่ดีที่สุดของของลาลาน่า ก็อาจจะไม่มีทักษะอะไรเยอะนะ แต่เวลาผมเล่นนะผมรู้สึกว่ามันมันมันเข้ามือกว่าอะไรเงี้ย มันเข้ามือกว่าพวกอ่า อ่าคูตินโญ่อะถ้าแบบว่าคูตินโญ่ไม่มีไม่อยู่เนี่ย ก็ลาลาน่าก็ทดแทนได้ นะครับ ก็ skill ก็น่าจะ เอาตัวรอดได้อะไรเงี้ยอ่า ต่อไปก็ยาริลิมาเน่น คนนี้ผมก็ตีบวกมานั้นหัวร้อนเสือกติดบวกห้ามาก็เอามาใช้ นะ เป็น ถามว่าพูดถึงตำนานไหมไม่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 ถึงขั้นตำนานลิเวอร์พูลนะ เพราะเขาเล่นกับลิเวอร์พูลแค่ไม่กี่ปี อาจจะปีสองปีอะไรเงี้ย ไม่ได้นาน ก็ เป็น ตัวสำรองที่ดีนะครับเอามาใช้เป็นตัวสำรองเวลากองกลางไม่มีอะไรเงี้ย ก็เขามาเล่นแทนได้นะครับ ต่อไปก็กองหน้าสำรองก็มีสองตัวนะครับ มีโรเบโต ฟิมิโน นะ ตัวนี้ก็ ทีเด็ดเหมือนกันนะ เวลายิงจังหวะยิงจังหวะอะไรเงี้ย พลังเขาอาจจะดูไม่เยอะนะ แต่แบบ เหมือนเวลาเขายิงอ่ะ ผมรู้สึกแบบเวลาเล่นนะ คือ ยิงไม่เต็มเท้านะ แต่เข้าดีชิบหายเลย อืม ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> สำหรับคนนี้ นะครับ อ่ะ ตัวสุดท้ายมานี่ ไม่ใช่มานี่ มาเน่ อ่า ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ความเร็ว ที่สุดอยู่แล้วคนนี้นะครับ คือเป็นคนที่ speed เร็วมาก เร็วแบบเร็ว วลีสุดยอดคือเร็วเหี้ยๆเลยอะ <laughs> แล้วจังหวะยิงอ่ะ ยิงคมนะ อ่า จังหวะยิงแค่ร้อยสิบสี่เนี่ย แต่ยิงคมมาก ยิ่งเวลาฟิตๆอ่ะ โอ้โห แบบ สุดยอดอ่ะ ผมต้องเอาลงตลอดอะไรเงี้ย คือมันมันใช้แบบ เป็นตัวหลัก สลับกับไอ้พวกสเตอร์ลิกกับโซเลสอะไรเงี้ย เพราะตอนเลสผมเอายืนตลอดอยู่แล้ว ถ้าไม่หัวตกจริงๆนะครับ ก็ skill ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ พลังแฝงก็มีอย่างที่เห็น นะครับ ต่อมาก็ซาโก้ กองหลัง คือเอาไว้เล่นตลกซะมากกว่าซาโก้ คือ <laughs> คือผมหากองหลังลิเวอร์พูลอะอย่างที่บอกเลยกองหลังลิเวอร์พูลห่วยแตกมาก แทบจะไม่มีเลยอะ คือซาโก้นี่คือแบบ ถ้าไม่บวกแปดนี่คือหนักขนาดบวกแปดยังเนี่ยแค่นี้นะครับ พลังยังดูแบบ กระหล่องอยู่อะร้อยสองอะนะเลเวลยี่สิบแล้วนะ <laughs> สุดแล้วนะ เนี่ย คือมันถามว่า ถ้าหัวตั้งอะ ใช้ได้นะคนเนี้ยเออคือแบบ พึ่งได้ อาจจะไม่ได้แบบอะไรมากเลย ถ้าเจอกองหน้าเร็วๆเนี่ย โอ้โห โดนทิ้งกระจายเลยนะ อ่า ถือว่าเป็นคนที่มีไว้ในทีมก็ไม่เสียหายนะ เป็นอะไหล่ได้นะครับ ต่อมาก็ไวนัลดุม วันนี้ก็เป็นสำรองกองกลางนะครับ เอาไว้เพื่อกองกลางไม่มี ไม่มีใช้หัวตกอะไรเงี้ยเอาไวนัลดุมแทนเอานะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ พลังอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ได้ร้อยกว่า ตอนนี้ซาร่าก็ยังไม่ได้สำเร็จภารกิจนะครับ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยทำคลิป อ่า เดี๋ยวมีงบประมาณมานะ ก็จะได้จัดตัวนี้ต่อ โอริกี ก็เคยบวกแปดไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วหัวร้อนนี้จะบวกเก้า มันก็แตก ก็เลยเป็นแพะมาตลอดนะครับ สองคลิป สามคลิปที่ผ่านมานะครับ อ่ะ มาดูแผนกัน พูดเยอะแล้ว แผนของผมส่วนใหญ่จะเป็นแบบ pressing คล้ายๆของจริงแหละ คือครองบอลในเขตคู่ต่อสู้นะครับ ครองบอลเล่นบอลสั้นผสมกับโยนตักข้ามหัวอะไรเงี้ย อ่า แต่ข้อเสียแผนนี้คือ อย่างที่บอกเวลาโดนสวนเนี่ย คือกองหลังแทบไม่มีเลยนะ กองหลังยืนอยู่แค่ประมาณสองคนนะ คือหลุดง่ายครับ คือเอาง่ายๆคือครองบอลให้ชัวร์ เน้นครองบอลชัวร์ ถ้าคุณครองบอลพลาดนิดนึงแล้วโดนตัดบอลมาเนี่ย คือโอกาสเสียประตูสูงมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ ก็มารีวิวเป็นแบบสั้นๆแล้วกันเนาะ อ่า ทีมผมก็เล่นแผนอย่างที่ให้ดูนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นเกมลุกอะ เกมรับจะ เกมรับจะด้อยหน่อย เพราะว่าหลังมันจะลอยๆหน่อย มันจะไม่ค่อยแบบอยู่เป็นหน้า อยู่เป็นหน้ากระดานเหมือนของไอ้พวกที่เกมรับสวยๆอะ เกมรับเยอะๆนะ ก็นี่ครับ ชิงบอลจะขึ้นตรงกลางซะมากกว่านะ ขึ้นตรงกลางแล้วถ่ายออกข้างเพื่อฉีกกองหลังเขาออกนะครับ นะครับ อย่างลูกเนี้ยก็ถ่ายตรงกลางมานะครับ เห็นไหม ทางข้างมันจะวิ่งหาช่องของมันเองครับ ลูกนี้ตอนแรกก็จะสับ <laughs> แต่ไม่สับ ดันส่ง เออ เลยเสียโอกาสไป กลับมาอีกรอบหนึ่งก็บุกตรงกลางครับ ส่วนใหญ่แผนผมที่เล่นนะ ลูกนี้ตอนแรกปั่นก็ ไม่เข้านะ เนี่ยเห็นไหมเวลาเล่นรับอะหลังจะเหลือแค่สามคนนะ มันจะลอย หลังมันจะไม่ได้แบบแน่นเหมือนที่คนอื่นเขาเน้นเล่นรับกันนะครับ ก็จะเสี่ยงตรงนี้แหละ ถ้าจะเล่นแผนที่ผมเล่นนะ ส่วนใหญ่เน้นครองบอลซะมากกว่านะ ลูกนี้ก็ตัดมาได้ก็เนี่ยครับ บุกขึ้นตรงกลาง แล้วค่อยๆถ่ายเอาข้างเพื่อฉีกกองหลังนะครับ ก็ เนี่ยครับ ถ้าเจอกองหลังเยอะๆจะอึดอัด แผนนี้จะอึดอัดมาก เพราะว่าต้องถ่ายบอลไปมาบ่อยอย่างเงี้ย บางทีอาจจะโดนเขาด่าด้วยซ้ำ อืม <laughs> ไอ้พวกที่แย่งบอลไม่ได้อย่างเงี้ย นะ ก็ ถ้าไอ้แผนเนี่ยมันจะโต้กลับดีนะ เนี่ยโดนตัดบอลได้ปุ๊บขึ้นมาวิ่งขึ้นมาเลยเนี่ย ตรงกลางก็วิ่งขึ้นมา คอย support ตลอดอะนะครับ คูตินโญ่ one two ไป ก็ตรงกลางก็โล่งแล้วเห็นไหม ยิงง่ายๆเลยนะครับ ปั่น คูตินโญ่ นะ ง่ายๆเลย ก็ นะครับ พยายามแบบถ่ายออกข้างก่อน แล้วค่อยกลับมาตรงกลางเนี้ย โซเลสก็พลิกนิดเดียวนะยิงได้ ง่ายๆเลย เพราะว่าถ้าไปอัดตรงกลางเยอะเงี้ย ไม่ถ่ายออกข้างเงี้ย มันจะแน่นไปตรงกลางแล้วเราจะบุกลำบากนะครับ โซเลสสับไอเฟมิโนสับมาตรงนี้ ยิงเบาไปหน่อย นะ ผมโชคดีที่กองหลังเป็นแอคเกอร์ไง เพราะว่า เวลาเขาแย่งบอลน่ะ เขาจะไม่ค่อยแบบ บอลหลุดจากเท้าเขาเท่าไหร่ฮะ ลูกนี้น่าจะเข้านะ ถ้าใจร้อนไปหน่อย นะ ก็เนี่ยครับ ขึ้นเกมตรงกลาง ชิงวันทูซะ เดี๋ยวมันก็วิ่งหาช่องให้เรานะ ลูกนี้ จะปั่นก็ติดหัวพวกเดียวกัน ลูก corner ก็พักอกโชว์แม่งเลย นะ ก็เกมโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ลูกนี้เกือบเกือบจะโดนนะ ดีแอคเกอร์มาช่วยไว้ <laughs> นึกว่าจะโดนแล้ว นะครับ ต่อมาก็เกมที่สองครับ เจอกับอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ครับ ส่วนใหญ่จะเล่นบอลตรงกลางนะ ชิ่งไปมา ออกข้างแล้วก็ปั่นนะ เรียบร้อย คูตินโญ่ เจ้าเดิมนะครับ บอลส่วนใหญ่ผมจะไปจบที่คูตินโญ่ซะเยอะนะ ลูกนี้ก็เกือบโดนนะครับ เดี๋ยวเซฟไปได้เลยหน้านะครับ ก็สวนกลับมานะ เดี๋ยวๆต่อเลยกันครับ นะ เจอกับมุซาชิโอนะครับ ก็ไม่เหลือครับ เรียบร้อยนะ พี่ตอส หนึ่งหนึ่ง บายันอยู่แล้ว นะครับ ลูกนี้ก็ เนี่ยครับ นึกว่าหายแล้วลูกเนี้ย ยิงไปชนคานซะงั้น ตรงนี้ก็ พลาดนะครับ โกจ่ายมาตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ ไม่เหลือ ตอสเราเก็บเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ มันไม่ได้เป็นแผนที่หวือหวาอะไรมาก แต่เป็นแผนที่เน้นครองบอลซะมากกว่านะครับ ครองบอลตรงกลาง เพื่อแบบว่า หาช่องเข้าทำครับ มาแล้วครับ สุดท้ายก็มาดูสตาฟนะครับ ที่ หาตั้งนานนะครับ กว่าจะได้ <laughs> อย่างที่เห็นนะครับ หมดไปเป็นพันล้านเหมือนกันนะครับ โค้ชกองหน้าก็พลังการยิงนะครับ ยิงไกลปฏิกิริยานะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ กองกลางเน้นควบคุมบอลกับความเร็วนะครับ กองหลังก็ ประกบตัวดูการ speed ต้นนะครับ เอาไปวิ่งไล่กองหน้าเขานะ speed ต้น จี เค ก็นะครับ จี เค รับบอล จี เค พุ่งรับ แล้วก็กระโดดนะครับ แพทย์เนี่ยหานานมากกว่าจะได้นะครับ เพราะว่า มันไปขึ้นออฟอันสุดท้ายเนี่ย ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ กว่าจะได้ความอึดทั้งหมดนะครับ ก็เหนื่อยอยู่ นะ สุดท้ายก็เป็นหัวหน้าโค้ชนะครับ ก็เป็น เน้น speed นะครับ ความเร็ว speed ต้นนะครับ แล้วก็ค่า over ทั้งหมดก็ บวกหนึ่งนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับทีมผมโดยรวมนะครับ ถือว่า มารีวิวให้ดูนะครับ อย่างที่ มีคนขอมาก็ ถ้าชอบก็ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา เปิดแพ็กกันนะ ไอ้แพ็กตำนานยุโรปอันใหม่ นะ มันบอก limited ใช่ไหม แค่เสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวต้องเติม ทิ้งไว้ก่อน สัก สองแพ็ค สามแพ็ค สี่แพ็ค ห้าแพ็ค <laughs> เดี๋ยวดูกันครับพรุ่งนี้ก็วันนี้ก็ ขอบคุณครับ